ครับเช้านี้เสริงสางนะครับ เขาบอกว่าคอกมีเป็นร้อย เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าใช่ไหมครับ พอดีวันนี้ก็เอาคันมาครับใช้ 10-20 ครับ ไททูครับ แล้วก็ 12-25 ไททูครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่ามันดีไม่ดียังไงฮะเดี๋ยวรอนะครับ เขาบอกว่าเด็ดนะครับผมก็เลยจะมาเป่าเทียนอยู่นี่ครับมันเกิดพอดีแล้ววันที่28ครับ อายุก็อยู่ประมาณ39เต็มนะครับตอนนี้เดี๋ยวติดตามชมนะครับ โอเคครับเยี่ยมครับ นุ่นโอ้หัวแม่มัน หวีไว้
อย่างเงี้ย
โอ้ยอุ้ยไม่โดนไอ้ท้ายเบรกกันเลยก็ได้
เบรกแล้วครับเบรกแล้ว ตัวเรือมันไหล2 โลกว่า
ตัดเลยน้อง โอ้ เมื่อกี้มึงก็ไม่ทันไอ้นงมึงช้า
ทันไหมโอเค
ทัน
ได้ไหม
ไอ้ทันอยู่ตอนตีผมมันไม่เห็น3 โลได้อยู่2 โล 5
สองปลายปะ
ยั่วชิบหายเลยขึ้นจิบเนี่ย
ดีเลยเว้ย โอ้มันดีนะไอ้ไทยเห็นไหม
เห็นครับ อือหือ วีอีกแล้วมันวีอีกแล้วอยู่ใต้ลูกเลย
ไม่ให้อยู่
นั่งดูก็มันเลยเว้ย
ลมมาซะแล้ว
เออ สำคัญนะลมไม้อะ
อือหือ
ตัวนี้ตัวผู้วะเนี่ย มันเล็ก
กัดสองตัวเลย
เล็กกว่า
เสียไปครับ อือหือ
3 ลูกว่ะ โอ้ยแม่ตกใจเฮีย
อือหือ
ไอ้สัส ไม่โดนเลย
อือหือ
ไม่ได้หลบปาก
เสีย ช็อตเนี้ยโคตรสวย
หลบลงมาเออ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ใช้เบรกก่อน
อยู่ใกล้ๆ เบรกแล้วครับ
แม่งไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
มันก็อ้าปากอยู่นะเมื่อกี้
ไม่โดน
อือหือ
โดนเดียวนะแต่แม่ง เดี๋ยว ตัวใหญ่อะ
นะคุยกับมะแล้ว คุยกับมะแล้ว โอ้เสีย
ซิปแล้วซิปแล้ว
นี่ไง ดู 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 กระชากเลยดูกัน ดู ยกเลยไหมสาย ไหนลงอ่ะชายลบหน่อย
ยกเลยครับเต็ม
สบายสบาย อ่ะ ถีบจิ๋วนะครับ กัดอยู่นานฮะ
อุ้ย
ฮะเนี่ยฮะ
อาจจะพิงผมได้อยู่
ถีบจิ๋วสีเขียวนะครับ กระชากกับตกเรือตัวแค่นี้ แต่ก็มันฮะ ตึงมือดีฮะเนี่ยฮะ สายนะครับ PE4 คันเวท 10-20 ครับ ไททูครับ เยี่ยมฮะดูฮะ สวยฮะดูคันกับปลาฮะ ทะลุเลยฮะ นะฮะ โอเคนะฮะ เยี่ยมครับ
สวยมาก
ฮะ ยอดฮะ ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้ว
แล้วอะไรกดใหม่อ่ะ
กำลังก้มเปิดขวด
กูว่าแล้ว ดูครับดู
โอ้ย
พอแล้วมั้งเสีย
โอ้โห
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ใหญ่จริงๆเว้ยนายชาย
ใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นเลย
เหรอ เอาตัวผูกัดก่อนมั้งวะ
โอ้โห
ตัวผู้กัด ก่อน ตักเลยตักเลย
ใหญ่จริง
เออว่ะ
ตักเลยตัวเนี้ย
เสียตัดเองหรือไงวะตัด
ยกเลย อ่ะ
เฮ้ยจะยกเลยเหรอ
ชายลงหน่อย
ตักเลยดีกว่าเสีย
ได้อยู่
อ๋อยกไปยก
ยกเลยฮะ
ไปใช้ครับ
ถึง 4-5 โลครับ
ยืนเอาตัวมาให้ผมจับหน่อย <laughs> เอาเลยเสีย
5 โลกว่าได้ฮะอมเลยครับ โอ้
โอ้ย
ยักษ์ครับ
อือ
มาฮะ5 โลกว่าได้ฮะ นี่ฮะ ซีดนะครับ นี่ฮะ หลุดพอดีฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ซีดฮะ ซีด8สีทองครับลิ้นเขียว คันที่ใช้ฮะ12-25ฮะ ยกโลดครับ ไม่หักอยู่แล้วสบายสบายไซส์เนี้ย5 โลกว่า ฮะสาย PE4 ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับเดี๋ยวจะปล่อยปลาแพะคู่ครับ ประมาณ5 โล ครับผมเดี๋ยวโอเคครับ หยิบแล้วฮะ แล้วปล่อยก่อนนะครับแพ็คคู่มาฮะ ตอนนั้นน่าจะแข็งแรงนี่ไปแล้วครับนี่ ไปแล้วฮะโอเคฮะเอาติด
เฮ้ย
รอดอยู่ ไปแล้วครับ เยี่ยมครับ อีกตัวฮะ ครับ แพ็คคู่เลยครับวันนี้ ถ้าไม่ได้นายชายแย่เลยครับเพื่อนผมมา แล้วก็ไต่นงนะครับ วันนี้เดิมพันไว้เยอะครับมาเป่าเค้กครับ ในที่สุดเป่าสำเร็จครับ ครับ มีแรงแล้วครับมันกึบหลายทีครับเยี่ยมครับ โอเคครับ
ว่ายไปสวยเลย
เฮ้ย ชมดิ
เฮ้ยรอดด้วยวะ
รอดเยอะ เนี่ยไปแล้วครับ เยี่ยมครับโอเคครับ โอเคสาดิตนะครับ หมานทุกที่
ไม่เดี๋ยวแล้ว
อ่ะ วันนี้ก็จบคลิปได้สวยครับ ก็ใช้คันไททู ฮะ ไททูฮะเวท12-25ครับ แล้วก็ไททูครับ10-20ครับ ยกทุกตัวครับเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะครับ ก็ วันนี้ยืมเรือเข้ามาครับ โอ้โห หมายเด็ดจริงๆครับ100 กว่าข้อครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับมีแต่บิ๊กๆทั้งนั้นเลย โอเคฮะ โอเคจบคลิปสวยนั่นยังไม่ยอมนะฮะนะ นั่นโปกระโปกโปกนะฮะ โปอะไรครับ โปลกปกนะครับ โปลกปก เดิมพันกันไว้ครับ ต่อไป5แต้มครับ ก็แพ้ผมครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าโปลกปกเป็นยังไงครับ แต่ได้คลิปตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ เยี่ยมครับ